สวัสดีครับ เสนอที่พักที่เงียบสงบ เป็นห้องที่อยู่ชั้น สาม อากาศดี ภายในห้องอากาศก็ถ่ายเทได้สะดวก ห้องกว้าง เฟอร์นิเจอร์ ครบ เครื่องใช้ไฟฟ้าครบ ห้องน้ำกว้างขวาง โปร่ง สบาย เหมาะสำหรับ ผู้อยู่อาศัย ที่จะมา เช่าอยู่ หนึ่งถึงสอง ท่าน ครับ เราเน้นที่ความสงบ เรียบร้อยเพื่อให้ท่านได้อยู่อย่าง ปลอดภัย มีความสุขในการพักผ่อน การทำงานและการศึกษา ครับ ระบบความปลอดภัย ด้วยกล้องวงจรปิด หลายสิบจุด อยู่ใกล้ชิดกับผู้ดูแลอาคาร ที่เป็นกันเอง เข้าออกอาคารด้วยการสแกนลายนิ้วมือ และก็มีตำรวจท้องที่เข้ามาตรวจตาอยู่ตลอดเวลาครับ อาหารการกิน เพียบ ร้านค้า เพียบ ที่ท่านชอบแน่ๆก็คือ เดินไม่ถึงหนึ่งนาที แค่เดินไม่กี่ก้าว ท่านก็จะพบกับ ร้านค้ามากมาย บิ๊กซี ร้านอาหาร ร้านค้าต่างๆ ร้านซักผ้า เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ แม้กระทั่งยามกลางคืน